อย่าไร้สาระพลอยเดี๋ยวขั้น
ไร้สาระตรงไหน เอ็กไม่ชอบไม่ใช่หรอ
อืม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 
ทำอย่างนี้เหรอ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Piploy Channel ของเราอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเห็นพลอยมาอยู่หน้ากล้องคนเดียวอย่างนี้ใช่ไหมก็ต้องไม่พ้นเรื่องแกล้งอีกแล้วแน่ๆค่ะยังไงก็ต้องแกล้งนะทุกคนเห็นไหมแกล้งพลอยทีไรต้องมีน้ำตาทุกทีแกล้งบ่อยแกล้งเยอะหมั่นไส้หมั่นไส้สุดๆหมั่นไส้จนวันนี้นั่งคิดมาทั้งวี่ทั้งวันว่าจะเอาอะไรมาแกล้งเอ็กดีจะเอาคืนเอ็กยังไงดีนะคะมันโมโหอยากด่าอยากว่าอยาก แต่ก็ ทำไงได้ก็เขาแค่แกล้งมันไม่ได้เป็นเรื่องจริงอะ ที่บ่นมานะคะก็คือวันนี้พลอยจะมาเอาคืนเอ็กค่ะพลอยจะเอาคืนเอ็กด้วยการที่พลอยอ่ะจะแกล้งกดรักเลยผู้หญิงใน Facebook นะคะต้องบอกก่อนว่าทำไมถึงมาแกล้งเรื่องเนี้ยแกล้งแค่นี้เองเหรอแกล้งอะไรอ่ะก็คือว่าพลอยกับเอ็กอ่ะจะซีเรียสกันเรื่องนี้มากๆนะคะเราจะไม่ทำร้ายความรู้สึกกันเพราะว่าถ้าเกิดว่าเอ็กไปกดให้ผู้หญิงคนอื่นพลอยก็รู้สึกไม่ดีพลอยไปกดให้ผู้ชายคนอื่นไปกดรักเลยคนอื่นอ่ะมันก็ไม่ดีทั้งนั้นแหละทุกคนเราจะทนุถนอมความรู้สึกกันเราจะไม่ทำร้ายความรู้สึกกันไม่ว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องแค่นี้สำหรับทุกคนแต่มันเป็นเรื่องซีเรียสสำหรับเรานะคะแต่ก่อนอดีตเราอาจจะเคยอย่างเงี้ยแต่มันก็ผ่านมาแล้วช่างมันเถอะแต่ตอนนี้เราอยู่ด้วยกันอ่ะเราจะไม่ค่อยทำสิ่งนี้กันนะคะเพราะว่าเราจะรักษาความรู้สึกของกันและกันพลอยก็เลยเอาเรื่องนี้มาแกล้งเอ็กนะคะแต่ว่าพลอยอ่ะจะเอาโทรศัพท์ของเอ็กมากดเองแล้วก็แกล้งทำเป็นโวยวายว่า
เอ๊ะทำไมทำอย่างนี้เอ๊ะเธอกดหัวใจให้ใครทำไมอะกดให้เขาคนเดียวไม่พอเหรอทำไมต้องกดให้คนอื่นด้วยอย่างง้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างง้นอย่างนี้ก็จะด่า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 
บอกตรงๆนะคะคลิปนี้พลอยจะด่า ยังไงก็ด่าคันปากอยากด่าคนอยากเอาคืนนะคะแต่ไม่รู้จะด่าเรื่องอะไรไม่มีเรื่องอะไรให้ด่าพลอยก็เลยต้องสร้างเรื่องขึ้นมาเองแบบนี้แหละค่ะคนตอนนี้นะคะพลอยก็เข้ามาที่ Facebook X แล้วนะคะเอาโทรศัพท์ X มานี่นะจ๊ะเข้า Facebook X ไปเลยจ้าแล้วก็หาเพจนะจ๊ะทุกคนเพจไหนดี นี่ทุกคนพลอยกดรักเลยให้ไปแล้วนะจ๊ะรักเลยด้วยอ่ะทุกคน ขนาดแกล้งมันเองแล้วเนี่ยยังหัวร้อนเลยถ้ามันมานะพลอยจะใส่พลอยจะโมโหเอาให้เลยทุกคนเอาแบบให้เถียงไม่ทันเลยนั่งรอมันอยู่ตรงนั้นแหละพยายามจะไม่ออกจากเฟรมพยายามจะไม่เดินไปไหนไม่งั้นเดี๋ยวจะหลุดจากกล้องนะคะทุกคน
1 hour later.
มาแล้วไง มาแล้วไง
อืม
อาบน้ำนานเชียวเนาะ
เนาะทำไมอ่ะ เป็นไร
แล้วเป็นไรล่ะ มึงทำอะไรไว้อะ
ทำอะไร
ก็ทำอะไรไว้อะ
ทำอะไร ไปอาบน้ำมา
ไม่ตลกเอ็ก
เอ้า
มึงไม่เคยกดหัวใจให้ผู้หญิงคนอื่นไม่ใช่หรอ ทำไมมึงกด
เอ้า
ฮะ
กดอะไรวะ
เคลียร์ดิเรื่องเนี้ย
ก็ไม่เคยกดก็คือไม่เคยกดไงเป็นไร อ่ะ
ก็มันมีไง ไม่งั้นจะเอามาพูดได้ยังไง
อะไรของมึง
ลุกขึ้นมาคุย มึงกดให้ใคร
กดให้ใคร
กดให้ใคร
กดอะไร
กดหัวใจอ่ะ
แล้วกดให้ใครล่ะก็จะไปรู้ว่าล่ะไม่ได้กดเนี่ย
เดี๋ยวนี้เป็นคนแบบนี้เหรอ
แบบไหน
เมื่อก่อนไม่เคยทำ เดี๋ยวนี้มี
อือหือ
เห็นไม่ได้เลย
โอ้โหคำพูดคำจา พูดมันดีๆหน่อยพลอย
ทำไมต้องพูดดีอ่ะ เอ็กซ์ยังทำไม่ดีเลย
แล้วกูไปกดตอนไหน
ก็เนี่ยแหกตา ดูดิเนี่ย
โอ้ แล้วใครไปกด
เอ็กซ์ก็เฟซมึง ทีหลังไม่ต้องกดให้กูนะ ถ้าจะกดให้คนอื่นด้วยแบบเนี้ย
ยังไม่กดเลยเป็นบ้าเปล่า เฟซกูแทบจะไม่ได้เล่น
ทำไมมึงจะไม่เล่น แล้วใครจะมาเล่นของมึง ทำไม มีผู้หญิงคนไหนรู้จักรหัสเฟซมึงอีก เหรอ
นี่มึงไง กูไม่ได้
อย่ามาพูดไปทั่ว
เล่นกูไม่ได้เล่นกูไม่ได้กดแน่นอน 100% 1000% เลย อย่ามาเกรียนกู
เอาอะไรมามั่นใจวะ อะ ต้องเชื่อปะเนี่ย ต้องเชื่อเหรอ จะไปไหนก็ไปไป ไม่ชอบอ่ะคนแบบเนี้ย
ไม่ชอบอะไรของเธอวะอย่าไร้สาระพลอยกูไม่ได้กด
มันไม่ได้ไร้สาระเว้ย ไร้สาระตรงไหน ทำไมเคยคุยกันแล้วไม่ใช่ไงเรื่องเนี้ย
ก็เคยคุยแล้วทำไมก็กูไม่ได้กดอ่ะมึงจะเป็นบ้าไง
มึงก็ไม่ชอบ กูก็ไม่ชอบ ต่างคนต่างก็ไม่ชอบ แล้วทำทำไม
กูไม่ได้กด
ก็มันนี่เป็นเฟซมึงกดเอง ทำไม
อย่าไร้สาระพลอยกูไม่ได้กดก็คือไม่ได้กด
ไม่ได้กดแล้วมันจะมีได้ยังไง ใครเล่น โทรศัพท์มึงใครเล่น เอ้า โทรศัพท์มึงใครเล่น
เออ
ลุก
มึงอย่าเยอะกูได้ปะ
เยอะอะไร
ก็กูไม่ได้กดไงมึงเป็นไร ฮะ
กด ไม่ได้กดแล้วมันจะมีได้ยังไง
อย่าไร้สาระพลอยเดาขั้น
ไร้สาระตรงไหน เอ็กไม่ชอบไม่ใช่หรอ ทำอย่างนี้เหรอ เอ็ก
ทำไมอะ ทำไมทำผิดแล้วมาทำกับกูอย่างเงี้ย ก็กูไม่ได้กดอะทำไมอะ หรือมึงชอบถ้ามึงชอบจะได้ไปกดให้ผู้ชายคนอื่นบ้าง อ๋อแล้วแต่กูไม่ได้กดก็คือไม่ได้กดถ้ามึงกดก็แสดงว่ามึงอยากกดแค่นั้นแหละจบ
เกี่ยวอะไร
อันนี้สร้างเรื่องที่แบบตัวเองอยากกดป่ะ
สร้างเรื่องเพื่อ
ถามจริง ถามจริง
อยากกดอะไร
ก็อยากไปกดเอง
กูไม่เคยทำหรอกถ้าจะทำทำไปแล้ว
เออถ้ากูจะทำกูทำไปแล้วมันทำอะไรตอนเนี้ย
อันนั้นมึงทำแล้วไง
อันไหนอ่ะก็กูไม่ได้ทำ
ก็เห็นเห็นอยู่อ่ะ
ก็เห็นอะไรก็กูไม่ได้ทำทำไม
อย่ามาทำหน้ามึนได้ปะ
เอาก็กูไม่ได้ทำทำไม
จะไปไหนก็ไปรำคาญ
ก็กูไม่ทำ
ทำผิดแล้วไม่ยอมรับผิด
แล้วจะยอมรับ
เลยเป็นลูกผู้ชาย
ทำไมอ่ะ
ไม่มีความเป็นลูกผู้ชายอะ
มึงอะไรของมึงนักหนาฮะ
จะอะไรนักหนาล่ะก็มันเห็นเห็นอยู่ทำไมไม่ยอมรับอ่ะ
จะยอมรับทำเพื่อ
เป็นพ่อคนภาษาอะไร
อย่าปากดีให้มากพลอย
ไม่มีความรับผิดชอบไม่มีความจริงใจ ไม่มีความเป็นลูกผู้ชายทำอะไรก็ไม่ยอมรับผิด
เรื่องของมึง
ไม่มีความเป็นหัวหน้าครอบครัว
เฮียมก็อยู่คนเดียวไปถ้ามึงคิดอย่างเงี้ย
ไปงอก่อนนะจ๊ะทุกคนตอนนี้มันงอแล้ว เอาจริงๆป้ายังด่าไม่สะใจเลยทุกคน ก็คืออยากด่าเล่นๆนั่นแหละมันแกล้งพลอยบ่อยแล้วแต่เดี๋ยวตอนนี้ไปงอก่อนนะคะ
1 hour later.
จะไปไหน
อะไรของมึง
จะไปไหน
เอ้ามึงไล่กูไปเนี่ยเหรอ
หนีทำไม ไม่ได้หนีทำไมจะหนีทำไม
ว่าอย่าไร้สาระให้มากไปหาหมอไปมึงอะสมอง
ไม่มีความเป็นลูกผู้ชาย
ไม่ค่อยดีแล้วมึงอะอยู่ดีก็มาหาเรื่องกู
ไม่มีความอดทนเลยไง
ไม่อดทนเรื่อง ฮะใครก็จะอดทน
อ่ะก็ไม่มีความอดทนเลยไง
ทำไมเป็นลูกผู้ชายไม่มีความอดทนเลยไงเป็นหัวหน้าครอบครัวไม่ได้เลยไง
โอ้เรื่องของมึงเหอะแล้วมึงไม่ต้องมาตามกูอีกนะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ เดี๋ยวไม่มีความอดทนหรือไงเขาทำคลิปแกล้ง
โอ้ โอ้ อะไรของมึงวะ
ค่ะทุกคน แผนนี้ก็สำเร็จอีกแผนหนึ่งแล้วนะคะแต่ไม่ค่อยสนุกเลยมันโมโหเร็วเกินไปหน่อยยังด่าไม่สนุกปากเลย
ก็งงเอ้าก็ว่าอยู่ผมว่าลูกผู้ชายพอครับผมทำแล้วผมรับผิดชอบครับผม
แหละ
ก็ว่าอยู่ว่ามันไม่ใช่แล้ว ผมไม่เคยเป็นคนอย่างนั้นนะ
เหรอ
ผมว่า กดแค่ให้กับลูกกับเมียก็พอแล้วผม
เหรอจ๊ะก็ดีละจ้ะ
สุภาพบุรุษพอครับผม
อ่านกันเลยจ้ะ